คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่วงมัดคอทักษิณพ่อลูกผูกพัน ดูหนังต้องดูยาวๆจนจบ ถึงจะรู้ว่าบทอวสานเป็นอย่างไร เช่นเดียวกับเรื่องราวของทักษิณชินวัตรที่เจ้าตัวก่อไว้เป็นบ่วงกรรมนั้น ยิ่งมาก็ยิ่งมัดตัวจนยากที่จะคลายออกได้ เพราะอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไม่เคยทำอะไรอย่างตรงมาตรงไปคิดแต่ประโยชน์ของตนเอง ซึ่งที่ผ่านมามีแต่ข้าทาสบริวารและข้าราชการประจำที่ยอมรับตัวรับใช้ต้องรับกรรมแทน ติดคุกติดตารางกันเป็นแถว ส่วนทักษิณรอด หากย้อนกลับไปดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากรัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ถูกคปคหรือคณะกรรมการปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน ผบทบในขณะนั้น ทำรัฐประหาร ยึดอำนาจในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ระหว่างนั้น ทักษิณอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อรอเข้าร่วมประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่นิวยอร์ก ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แม้โดนยึดอำนาจกลางอากาศจะกลับเข้ามาเมืองไทยก็ไม่ได้ ต้องหลบไปอยู่ที่อังกฤษเพื่อหาทางหนีทีไล่ หลบไปอยู่ที่อังกฤษเป็นเวลา หนึ่งปีห้าเดือน จึงกลับเข้ามาประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และภาพแรกที่ยังติดตาคนไทย คือภาพกราบแผ่นดิน ซึ่งทักษิณชินวัตรก้มลงกราบพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ ใครที่ไม่รู้นิสัยถาวรของทักษิณก็พากันคิดว่าคนผู้นี้สำนึกผิดแล้ว แล้วก็คงจะกลับตัวกลับใจเพราะมีคดีทุจริตติดตัวอยู่หลายคดี วันนั้นหลังจากก้มลงหมอบกราบแผ่นดิน กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สื่อบันทึกไว้แล้ว ทักษิณชินวัตรก็ได้เข้ามอบตัวที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตามหมายจับในคดีทุจริต จัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษก ร่วมกับคุณหญิงพจมานชินวัตรภริยา ที่ศาลอนุมัติให้ประกันตัวไม่ต้องนอนคุก โดยได้วางหลักทรัพย์ไว้เป็นประกัน แปด ล้านบาทจากนั้นทักษิณชินวัตรก็เข้ารายงานตัวต่อสำนักงานอัยการสูงสุด เพราะมีคดีทุจริตติดตัวอยู่อีกสองคดี คือคดีปกปิดโครงสร้างผู้ถือหุ้นในบริษัท เอส ซี Asset Corporation และคดีให้นอมินีถือหุ้นชินคอปก่อนใช้หลักทรัพย์ หนึ่ง ล้านบาทประกันตัว ซึ่งคดีแรกที่เรียกกันว่าคดีซุกหุ้น เอส ซี Asset โดยคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เป็นผู้ต้องหาด้วยคนหนึ่งนั้น ในชั้นสุดท้ายอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องส่วนคดีให้นอมินีถือหุ้นชินคอปศาลพิพากษาตัดสินในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม สั่งจำคุกทักษิณ ห้า ปีไม่รอลงอาญา อย่างไรก็ดี หลังจากกลับเข้ามาในประเทศไทยได้ ห้า เดือน เมื่อทักษิณชินวัตรรู้แก่ว่าถึงที่สุดแล้ว คดีทุจริตจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกไม่รอดแน่ ก็เลยเพ่นหนีออกจากประเทศไทย โดยทำหนังสือขออนุญาตศาลฎีกา ด้วยความมดเท็จว่าจะไปชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่ง ประเทศจีน และปฏิบัติภารกิจต่อที่ญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พอถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปีเดียวกันนั้น ซึ่งทักษิณจะต้องรายงานตัวต่อศาลฎีกา แต่ทักษิณก็ไม่ยอมไปตามนัด กลับไปปรากฏตัวที่กรุงลอนดอนในอังกฤษ สรุปก็คือหนี คดีที่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา หนีคราวนี้ยาวถึง สิบห้า ปีหนึ่งเดือน นับตั้งแต่หลอกศาล ว่าจะไปดูกีฬาโอลิมปิก เมื่อกลับเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว Gulfstream รุ่น จี หกห้าศูนย์ อี อาร์ ราคาหลายพันล้านบาท จากประเทศสิงคโปร์ มาลงที่สนามบินดอนเมือง ครั้งนี้ทักษิณชินวัตรไม่ได้ก้มลงกราบแผ่นดิน แต่เข้าถวายบังคมที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ บริเวณด้านหน้าอาคารผู้โดยสาร อากาศยานส่วนบุคคล พร้อมกับการโบกมือทักทายมวลชนคนเสื้อแดง และสนทนากับแกนนำพรรคการเมือง ทั้งพรรคเพื่อไทย และพรรคการเมืองอื่น ที่มารอต้อนรับเหมือนวีรบุรุษนักกีฬาที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับมา ออกจากสนามบินก็นั่งรถเป็นขบวน วี ไอ พี ไปรายงานตัวต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเหมือนหนแรก แต่คราวนี้มีโทษจำคุกติดตัวที่ศาลฎีกาได้พิพากษาแล้ว สาม คดี รวมโทษทั้งหมด แปด ปี คือคดี Exim Bank โทษจำคุก สาม ปี คดีหวยบนดิน โทษจำคุก สอง ปี และคดีให้นอมินีถือหุ้นชินคอป โทษจำคุก ห้า ปี และอย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นว่า เรื่องราวของทักษิณชินวัตรนั้นเหมือนดูหนัง ต้องดูยาวๆ เวลานี้ก็ใกล้จะถึงบทอวสานในภาคแรก เรื่องนักโทษเทวดาชั้น สิบสี่ เพราะปปช.เดินหน้าเต็มสูบ ซึ่งข้าราชการประจำ ทั้งข้าราชการกรมราชทัณฑ์ และแพทย์ พยาบาล โรงพยาบาลตำรวจ ที่ทอดตัวรับใช้ทักษิณ คงจะติดคุกกันระนาว เวลานี้ ปปช.กำลังจี้โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องเวชระเบียนรักษาตัวของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เพื่อจะได้รู้ว่าทักษิณนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเท็จจริงประการใด ตั้งแต่วันแรกที่กลับเข้ามาเมืองไทย โดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวจนครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และได้รับการพักโทษ ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ซึ่งเคยพบกับอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร บนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ระหว่างป่วยวิกฤตปางตาย ตามที่กรมราชทัณฑ์แถลงข่าวให้สาธารณชนทราบ ก็ได้ให้การกับปปช.ในฐานะพยานไว้หมดแล้ว ว่าทักษิณไม่ได้ป่วยจริง ปากบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน แต่กลายเป็นว่ากลับเข้ามาเลี้ยงสุนัขในคอก และชักใยไปหมดทุกเรื่อง เพื่ออำนาจและผลประโยชน์แห่งตน ไม่ว่าจะเรื่องการแต่งตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติก็วุ่น เรื่องเกาะกูดก็มีปัญหา ยังมีเรื่องการฉีกทิ้งรัฐธรรมนูญ เพื่อต้องการให้นักการเมืองชั่วได้โกงกินกันอย่างเสรีอีก ที่ยุ่งอีรุงตุงนางพันกันไปหมด หนังเรื่องนี้ยาว แต่ก็ใกล้อวสานเต็มที จะจบแบบพ่อลูกผูกพัน ไม่มีแผ่นดินอยู่หรือไม่ โปรดติดตาม รุ่งเรืองปรีชากุล